ขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ทำไมปัญหาหนี้สินครูจึงต้องถูกยกขึ้นมาพูดทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีท่านใดหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านใดก็ตาม เพราะว่าปัญหาหนี้สินครูเนี่ยมันจะส่งผลถึงคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครู ถ้าครูไม่มีขวัญกำลังใจหรือมีความกังวลอยู่กับภาระหนี้สินตลอดจนความเป็นอยู่ของครอบครัวเนี่ย มันก็จะส่งผลถึงการทำงาน คือไม่มีความสุขในการทำงาน มันก็จะส่งผลถึงเด็กก็คือผู้เรียนก็จะรับรู้แล้วก็รู้ว่าเรียนอย่างไม่มีความสุข อุดมการณ์ของครูก็จะถูกลดทอนลงไป เพราะนี่คือความสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องให้ครูมีความสุขในการทำงาน มีความสุขแล้วความสุขของครูจะต้องไปปรากฏที่ห้องเรียน ความสุขของครูต้องส่งผลถึงคุณภาพของเด็ก คุณภาพของเด็กคือคุณภาพอนาคตของประชากรของประเทศ ถ้ามองอย่างนี้จะรู้ว่ามันเป็นภารกิจที่จำเป็นแล้วเราต้องลงมือแก้ไข แต่ก็เรียนให้ทราบว่าปัญหาหนี้สินครูมันถูก ดำเนินการและก็แก้กันมาอย่างน้อยก็ 30-40 ปีละ แต่มันไม่เคยสำเร็จ เพราะสิ่งที่เขาคิดกัน ในระยะที่ผ่านมาก็คือ มันไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างครบวงจร ไม่ได้วิเคราะห์ถึงตัวแปรและองค์ประกอบอื่นที่ทำให้ครูเกิดหนี้สิน และจะทำยังไงมันถึงจะจบ กลายเป็นว่าวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่ผ่านมาก็คือให้ ครูกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ ครูก็กู้ กู้ไปแล้วผลท้ายที่สุดเนี่ย ก็ต้องไปกู้ที่อื่นมาโปะอีก เพราะรายรับของตัวเองมันไม่เพียงพอกับการที่ส่งทั้งเงินต้นและก็ดอกเบี้ย แม้กระทั่งครูที่บรรจุใหม่ เราก็ไม่ได้ไปศึกษาว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ บ้านต้องเช่าค่าต้องซื้อเพราะไม่ได้บรรจุอยู่บ้านตัวเอง ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านอยู่ตำบลหรือเดินทางไปทำการ สอนได้ในภูมิลำเนาของตัวเองก็เริ่มเป็นประเด็น เพราะฉะนั้นครูบรรจุใหม่ถ้าหากไม่ได้รับคำแนะนำที่ดี ก็เริ่มที่ไปก่อหนี้สิน โดยการกู้เงินสหกรณ์แต่งงานซื้อบ้านซื้อรถส่งลูกเรียนมันอยู่นั้นหมดเลย แล้วการที่จะกู้ที่เดียวแล้วมาทำทั้งแต่งงานทั้งซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยนะส่งลูกเนี่ยนะมันไม่พอ สหกรณ์ก็ไม่ให้กู้เพราะครูบรรจุใหม่เนี่ยเขาให้กู้ได้น้อยตามอัตราส่วนของการเป็น ระยะเวลาของการเป็นสมาชิก ดังนั้นครูก็ต้องไปกู้จากธนาคาร จากแบงก์แบงก์ก็ให้กู้เพราะว่าครูนี่เป็น คนที่มีรายได้ที่มั่นคง เพราะฉะนั้นความมั่นคงของครูก็เลยกลายเป็นเหยื่อโอชะของ ผู้ปล่อยกู้สถาบันการเงินทั้งหลาย นี่คือ ถ้าเราเริ่มต้นศึกษาอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจเลยว่าปัญหาและสาเหตุของการเป็นหนี้สินของครูเกิดครูกู้แบงก์หากเงินเดือนไม่พอก็เริ่มที่จะไปหาแหล่งเงินกู้ใหม่ แหล่งเงินกู้ใหม่ไม่พอมันยังมีบัตรเครดิต จะมีกู้นอกระบบท้ายที่สุดก็เริ่มที่จะตึงมือ เข้าสู่ภาวะวิกฤตที่ ถามว่าทำไมมันเป็นหนี้สินวิกฤตเพราะว่า ชักหน้าไปถึงหลังแล้วมีอย่างเดียวคือกู้ข้างหน้าโปะข้างหลัง จนก็ล้อเลียนว่าครูกู้หมดยกเว้นกู้กับระเบิด <laughs> ซึ่งมันเป็นคำพูดที่เจ็บปวดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย วิธีแก้ปัญหาไม่ได้หมายถึงว่าให้ครูกู้เงินดอกเบี้ยต่ำแล้วมาแก้อย่างเดียวมันต้องวิเคราะห์ตั้งแต่สาเหตุ มันมีโอกาสไหมที่เราจะดูแลเขาตั้งแต่ เริ่มเข้ามาเป็นครูให้ทักษะชีวิตในการ บริหารเงินรายได้ของตัวเองรวมทั้งแผนชีวิตของตัวเอง มันคิดได้หลายหลายรูปแบบผมถึงบอกว่าถ้าเราคิดให้จบครบวงจรเนี่ยเราจะรู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง และเงื่อนไขหลายตัวที่เราดูก็คือเรื่องของการที่จะต้องไม่เปิดช่องทางให้ครูไปกู้ใหม่ ที่เราพูดถึงเรื่องเครดิตบูโร แต่คราวนี้เครดิตบูโรนี่มันเป็นเรื่องของสถาบันการเงิน ผมก็ปรับวิธีพอมาถึงอยู่สกสคนี่เขาเอา ยุทธศาสตร์ของเรามาใช้แต่ก็ใช้ไม่หมดตอนนั้น กลายเป็นว่า พอได้แนวทางตรงนั้นก็มาเริ่มปล่อยเงินกู้ให้กับครูโดยใช้หลักประกันก็คือเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ที่เขาจะได้รับตอนตายมาเป็นหลักค้ำประกันเงินกู้ แล้วก็เป็นชปค1ชปค2 3 4 5 6จนกระทั่งถึง7ในปัจจุบัน แต่ไม่ได้หมายถึงวิธีการแก้ปัญหาหนี้สินครูที่ครบวงจรอย่างที่บอก พอผมกลับมาอยู่ตรงนี้ได้รับความไว้วางใจมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เลขาธิการสกสค ผมก็หยิบยุทธศาสตร์ที่เคยทำไว้เนี่ยมาทำเพราะสิ่งที่สกสคทำไปในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจนถึงชปค7เนี่ย มัน เพิ่มหนี้ให้กับครูจากเดิมที่ผมศึกษาไว้ปี 2553 หนี้สินเฉลี่ยอยู่ประมาณ คนที่มีหนี้วิกฤตอยู่ประมาณคนละ2 ล้าน ปัจจุบันมันขึ้นไปถึง3 ล้านถึง5 ล้าน จากการที่เขาได้กู้เรื่อยๆกู้ชปค1 2 3 4 5 6 7และในขณะเดียวกันปัญหาก็คือ หนี้สินขนาดนี้มันเริ่ม รัดตัว จะไปกู้ที่อื่นก็ไม่ได้แล้ว นอกจากหนี้นอกระบบ ผมก็เลยจับกลุ่มครูที่เป็นหนี้วิกฤตเนี่ยเอามาแก้ปัญหาก่อน แล้วคนที่มีกลุ่มหนี้วิกฤต ผมบอกว่าเครดิตบูโรนี่หมายถึงสถาบันการเงินทั้งประเทศทำ แต่ผมจะทำเครดิตบูโรของผม โดยเขาสมัครใจ ไม่ได้ละเมิดสิทธิเขาถ้าคุณไม่สมัครใจกับผมก็ไม่เป็นไรเพราะต่อไปก็คือทำเครดิตบูโรแล้วคุณจะไปกู้ เงินจากสถาบันการเงินไหนไม่ได้อีก ตัวที่สอง คุณ อาจจะอยู่ในฐานะที่ มีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้ใจ ผมสันนิษฐานไว้ก่อนไม่น่าไว้วางใจสำหรับผมอะเอาครอบครัวคุณมาด้วย มารับรู้ร่วมกันว่าพฤติกรรมของคุณที่ใช้เงินใช้ทองไปไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณจะเป็นผู้ชาย พฤติกรรมการใช้จ่ายณวันนี้คุณจะลดได้ยังไง คุณจะเพิ่มรายได้ของคุณโดยอะไร ภรรยาของคุณทำงานอยู่ไหมสามีคุณทำงานอยู่ไหม และถ้าทุกคน จะเพิ่มรายได้ และลดรายจ่ายลงเนี่ยจะช่วยกันยังไง แล้วเรามีที่ปรึกษาทางการเงินที่เราเรียกว่า FA FA คือ Financial A คือ Advisor Financial Advisor เราจะมาทำ cash flow ให้ ว่ารายได้ของคุณขนาดนี้ทรัพย์สินคุณมีอย่างนี้มีหลักประกันอย่างนี้ รายจ่ายของคุณเท่านี้เนี่ยเดือนที่1ถ้าคุณเข้าโครงการเนี่ยคุณจะจ่ายได้เท่าไหร่ ในความสามารถของคุณ เดือนที่2เงินต้นลดเท่าไหร่ดอกเบี้ยเหลือเท่าไหร่ เดือนที่3ที่4จะไล่ไปจนกระทั่งอย่างน้อยสุดประมาณ120เดือนถึง180เดือน ก็คือ10ปี15ปีข้างหน้าเลย คนที่มาเข้ารับ การปรึกษาก็จะเห็นว่าอนาคตของตัวเองจะ หมดหนี้เมื่อไหร่ และในขณะเดียวกันยอดเงินสะสมของคุณก็จะบอกว่า ถึงเดือนนั้นคุณจะมีเงินสะสมอยู่เท่าไหร่ เราจะคำนวณอย่างนี้ให้ดูให้หมดเลยแล้วโอเคไหม ลูกเมียรับด้วยนะ ครอบครัวรับผิดชอบนะช่วยกันนะ พ่อแม่ต้อง ละเลิกนิสัยฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอบายมุขทั้งหลายทั้งปวงหลังจากนั้นอีกคนหนึ่งต้องเอามาให้ได้ผู้บังคับบัญชา เพราะผู้บังคับบัญชาหมายถึงผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการวิทยาลัยเนี่ย เป็นคนลงนามอนุมัติให้เขา มีสิทธิ์ไปยื่นคำขอกู้กับทุกสถาบันการเงิน ถ้าทั้งเจ้าตัวเองรับสัญญาแหละ ครอบครัวผู้บังคับบัญชา แล้วก็ป้องกันกับสถาบันการเงินไม่ให้กู้ใหม่ ในขณะเดียวกันเรื่องของการเพิ่มรายได้เราก็คิด เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเช่นคุณต้องไปอบรมหลักสูตรนี้ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนนิสัย 2รายได้คุณยังไม่พอภรรยาคุณว่างอยู่ ไปอบรมทำขนมไหม ทำธุรกรรมตรงนี้ธุรกิจตรงนี้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะเพิ่มรายได้เราก็จะหาหลักสูตรมาให้ ซึ่งหลักสูตรนี้ไม่ยากเลยเยอะแยะไปหมดแม้กระทั่งสำนักพิมพ์มติชนก็จัดอบรมอยู่ ทำนู่นทำนี่คือ ถ้าเขาขยันแล้วตั้งใจจริงผมว่ามันหมด นี่คือสิ่งที่คิดเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่จะมาปล่อยให้เงินกู้ก็หมายถึงว่ารวมหนี้เขาทั้งหมดเลย ทั้งหนี้สหกรณ์หนี้ ธนาคารหนี้บัตรเครดิตหนี้ นอกระบบ มาสกสคจ่ายเงินให้ ต่อไปคุณผ่อนส่งกับสกสคอย่างเดียวซึ่งขณะนี้เรามีหนี้สินยอดรวมของครูอยู่ประมาณ 300,000 ล้าน จากวิกฤต 30,000 คนมันก็ขยายเป็น 40,000 50,000 คน แล้วคน 30,000 40,000 50,000 คนที่จะส่งให้ผมแต่ละเดือนเนี่ย ถ้าหักค่าดำเนินการเหมือนกับที่สกสคเคยทำกับออมสินเขาให้หัก50 สตางค์ ผมจะมีเงินค่าดำเนินการอยู่เดือนละประมาณ50 ล้าน แล้วเงินจากตรงเนี้ย ผมบอกว่าไม่ได้เอาไปไหนเอากลับไปดูแลครู ตามผลงานวิจัยที่ผมทำไว้เพราะเราจะส่งกลับไปที่กองทุนพัฒนาครู ที่เมื่อก่อนคุณชินวรบุญเกียรติรัฐมนตรีพาเราทำคือกองทุนครูของแผ่นดิน หรือถ้าไม่เอาชื่อนี้จะตั้งเป็นกองทุนครูเพื่อสิทธิ์ครูผู้มีอุดมการณ์อะไรก็แล้วแต่ แล้วส่งตอนคุณชินวรพาทำได้120 ล้าน ส่งครูไปอบรมไปศึกษาต่อต่างประเทศปีเดียวก็หมดละ แต่ของผมได้เดือนละ50 ล้าน เป็นหลักสูตรอะไรที่ครูอยากไปอบรมไปเพื่อพัฒนาวิชาชีพครู แม้กระทั่งพัฒนาวิถีชีวิตครอบครัวของตัวเองปฏิบัติ ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ แสวงหารายได้หรือการพัฒนาวิชาชีพของตัวเองแปลงทรัพย์สิน ทางปัญญาคือครูเขามีวิชาความรู้อยู่แล้วสามารถมาพัฒนาต่อยอดเป็นทรัพย์สินเพิ่มมูลค่าเพิ่ม ก็ไปทำแล้วเงินตัวนี้ก็จะตอบแทนคุณครูส่งไปเรียนต่อต่างประเทศสัก6 เดือน10 เดือน1 ปีไปดูงาน3 เดือน มันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นเขาจะเอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็จากสิ่งที่เขาได้ไปศึกษาอบรมไปดูงานต่างประเทศกลับมามันก็จะกลายเป็นประโยชน์ที่ตอบสนองต่องานในห้องเรียน ถ้ามองให้ครบวงจรอย่างผมที่พูดทั้งหมดเนี่ย ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยมันจะเยอะมากแต่อยากให้เห็นภาพว่าเนี่ยคือการแก้ปัญหาหนี้สินครูอย่างครบวงจรจริงๆแล้วเกิดประโยชน์กับเด็กเกิดประโยชน์กับอนาคตของประเทศ